สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะ The Devil 5ถ้วย 10 ดาบ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ได้ไพ่5ไม้เท้า แกมองว่าคุณน่าจะโสดนะคะ หน้าไพ่แก๊ปขึ้นว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณน่าจะเป็นคนโสดคนหนึ่งที่ อาจจะเคยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักมาก่อน แล้วมาวันนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าเส้นทางความรักนั้น ถ้ามันไม่ใช่ ก็แค่จบ แล้วเปลี่ยนหาคนใหม่ที่มันใช่ เพื่อดำเนินความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆต่อไป ในการเรียนรู้ไหม ช่วงนี้ไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่าคุณเหงามากๆเลย แต่คุณก็ไม่ได้โหยหาคู่ขนาดนั้น แต่แค่เป็นฟีลว่าเหงาๆจังเลย โหยหาจังเลย แค่นั้น ไม่ถึงขั้นที่จะแบบฟูมฟายอะไรมากมายนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณโสดนะ มีแผลด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบดราม่าอะไรขนาดนั้น แต่แค่เป็นฟีลเหมือนว่าโอ๊ยคิดถึงแบบคิดถึงคิดถึงคือคิดถึงตัวเองนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโหยหาจังเลย โหยหาที่ว่านี่คือเป็นการโหยหาแค่ในรูปลักษณะแบบ เหงาๆเปล่าเปลี่ยวมากกว่า แค่ต้องการอยากได้คนคุยเท่านั้น ไม่ได้ต้องการใครที่จะเข้ามาจนพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนไหม แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ เป็นจริงดังนั้นหรือ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ The Hangman The Strength 6ไม้เท้า 10ถ้วย 8คทา แล้วก็ได้ไพ่9ถ้วยเห็นไหม มันเป็นความรู้สึกแบบแค่อยากคุยอะแต่ไม่ได้อยากคบ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองกระแส กระแสจิตหรือว่าความรู้สึกความนึกคิดยังไม่ได้อยากจบที่ใครสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้อยากหยุดนิ่งเท่าไหร่นัก หน้าไพ่แก๊ปจึงขึ้นว่าในโมเมนต์นี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าตัวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเอง คุณอาจจะต้องการความรู้สึกหรือความรักในรูปแบบของคนคุยมากกว่าคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบในเงื่อนไขของคำว่าแฟน นั่นเองนะคะ สั้นจัง <laughs> ไพ่ต้องการแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไหมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ King of Wands The High Priestess 5เหรียญ 9คทา 3ถ้วย แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ว้าว แก๊ปมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วมันเป็นการเดินทางที่คุณจะได้ไปประสบพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆนั้นมันจะตอบโจทย์คุณและทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอใครบางคนที่อายุมากกว่า และเป็นการเข้ามาแบบสปอยคุณสุดๆ ดูแลคุณดีสุดๆไปเลยในช่วงของ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือต้นเดือนมีนาคม 2564 นี้ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แก๊ปก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย